สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการสรุปข่าวจาก ATFX นะครับประจำวันที่ 13 กรกฎาคมครับวันนี้นะครับข่าวหลักๆเลยนะที่เราต้องจับตามองครับคือการแถลงนโยบายทางการเงินนะครับของธนาคารกลางนิวซีแลนด์แล้วก็ของธนาคารกลางแคนาดานั่นเองนะครับซึ่งนิวซีแลนด์เนี่ยประกาศไปแล้วเรียบร้อยตอน 9 โมงนะครับเดี๋ยวผมมาสรุปให้ฟังนะครับประเด็นวันนี้นะที่ต้องจับตามองก็คือมี GDP ของสหราชอาณาจักรนะครับแล้วก็ วันนี้นะเป็นวันที่ประกาศนะ วัดค่า CPI นะเทียบรายเดือนนะของหลายประเทศเลยนะครับนะไล่มาตั้งแต่ช่วงบ่ายนะครับของเยอรมันนะครับของฝรั่งเศสนะครับแล้วก็มาช่วงค่ำๆนะของอเมริกานั่นเองนะครับวันนี้มีข่าวในเรื่องของน้ำมันด้วยนะครับสต็อกน้ำมันดิบนะครับ นะ ของสหรัฐนะครับนะก็จะเป็นตัวเลขของสัปดาห์ที่แล้วนะครับ น้ำมันดิบเพิ่มขึ้น 4.8 ล้านบาร์เรล แล้วก็สต็อกนะครับน้ำมันเบนซินเพิ่มขึ้น 3 ล้านบาร์เรลสต็อกน้ำมันกลั่นเพิ่มขึ้น 3.3 ล้านบาร์เรลแล้วก็ IMF ครับ หั่นคาดการณ์ GDP ของสหรัฐจากปีนี้บวก 2.9% เหลือ 2.3% เท่านั้นเองนะแล้วก็มองว่าอัตราการว่างงานจะพุ่งขึ้นนะครับ จาก 3.7% นะครับในปีนี้นะ ขึ้นไปเกิน 5% ภายใน 2 ปีนะแปลว่าเศรษฐกิจเขามองว่าเศรษฐกิจน่าจะยังคงอ่อนแอไปเรื่อยๆนะครับนี้ก็สอดคล้องนะครับสอดคล้องกับ ตัวของธนาคารกลางของนิวซีแลนด์ครับซึ่งธนาคารกลางของนิวซีแลนด์ครับตัดสินใจที่จะประกาศเพิ่ม อัตราดอกเบี้ยนะครับจากก่อนหน้าครับอัตราดอกเบี้ยของนิวซีแลนด์อยู่ที่ 2% นะครับประกาศเพิ่มขึ้นมานะ 0.5% นะหรือว่า 50 basis point นะครับตอนนี้อยู่ที่ 2.5% นะครับโดยที่ในการประชุมครับคณะกรรมการครับตัดสินใจว่าแนวโน้มของเศรษฐกิจในโลกนะครับยังคงอ่อนตัวลงเป็นวงกว้างนะครับแล้วก็สมาชิกครับตั้งข้อสังเกตนะครับว่าอัตราแลกเปลี่ยนเงินนะครับของดอลลาร์นิวซีแลนด์ครับอ่อนค่าลงนะครับตั้งแต่ประกาศนโยบายทางการเงินเมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมานะครับราคาสินค้าโภคภัณฑ์ทั่วโลกครับปรับตัวลดลงนะครับ ท่ามกลางความเสี่ยงที่นักลงทุนยอมรับได้ลดลงนะนักลงทุนไม่กล้าเสี่ยงนั่นเองนะพยายามจะหาทรัพย์สินที่มีความมั่นคงและได้ผลตอบแทนนะซึ่งตอนนี้นะถ้าเกิดว่าเราสังเกตดูก็จะเป็น เงินดอลลาร์นั่นเองนะครับก็พากันไปซื้อพันธบัตรนะครับทำให้ตอนนี้นะเงินดอลลาร์แข็งค่าขึ้นอย่างมากนะครับ แล้วก็อัตราดอกเบี้ยนโยบายนะครับของธนาคารกลาง หลายๆที่เพิ่มสูงขึ้นนะก็เลยทำให้ ค่าเงินมันเสื่อมลงไปด้วยนะครับนะคาดการณ์ครับนิวซีแลนด์ GDP ของนิวซีแลนด์ครับไม่ใช่คาดการณ์นะ GDP ของนิวซีแลนด์นะครับในไตรมาสที่1นะครับหดตัวลงเล็กน้อยนะครับข้อมูลการใช้จ่ายและการส่งออกของรัฐบาลมีความผันผวนอย่างมากนะครับแล้วก็ตอนนี้นะนิวซีแลนด์นะครับพยายามที่จะปรับตัวแล้วก็สนับสนุนให้เกิดการท่องเที่ยวด้วยทั้งภายในประเทศแล้วก็ต้อนรับนะครับนักท่องเที่ยวจากต่างประเทศนะครับ แล้วก็อีกอันนึงนะครับ ความเชื่อมั่นนะของผู้บริโภคในนิวซีแลนด์ลดลงด้วยนะครับภาวะการเงินตึงตัวอย่างต่อเนื่องนะครับเนื่องจากว่ามีการจำนองนะจำนองที่สูงขึ้นมากนะว่าจะเป็นการจำนองที่ดินนะหรือว่าอะไรก็ตามแต่นะครับแล้วคาดว่าการเพิ่มอัตราดอกเบี้ยนะครับนะจะทำให้ราคาบ้านนะครับลดลงอย่างต่อเนื่องนั่นเองนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นครับถึงแม้ทำให้ราคาบ้านลดลงอย่างต่อเนื่องเนี่ยทางคณะกรรมการมองว่านะครับมันจะช่วยให้ราคาบ้านอยู่ในระดับที่มั่นคงและยั่งยืนมากขึ้นนะนอกมากกว่าการเข้าไปเก็งกำไรหรือการเข้าไปซื้อนั่นเองนะครับทีนี้ครับ คณะกรรมการครับยังมองว่าทั้ง ราคาอาหารนะครับแล้วก็พลังงานที่สูงนะครับนะและอัตราดอกเบี้ยสินเชื่อที่อยู่อาศัยที่เพิ่มขึ้นนะครับจะมีผลกับการใช้จ่ายภาคครัวเรือนในไตรมาสถัดๆไปนั่นเองนะครับนะเพราะว่าทุกอย่างนะสูงขึ้นหมดเลยนะการเงินบางส่วนนะที่ถูกกันไว้ก็จะมาใช้จ่ายในส่วนนี้มากขึ้นนะทำให้เงินที่เหลือนะครับนะอาจจะถูกเก็บไว้หรือว่าใช้จ่ายน้อยลงนั่นเองนะเพราะฉะนั้นนะครับไตรมาสถัดไปนะครับไตรมาสที่3ไตรมาสที่4นะครับอาจจะเห็นการใช้จ่ายภาคครัวเรือนของนิวซีแลนด์เนี่ยลดลงหรือว่าช้าลงนั่นเองนะครับแล้วก็คณะกรรมการครับยังตั้งข้อสังเกตนะครับว่า ความเสี่ยงนะครับความเสี่ยงในระยะสั้นของเงินเฟ้อนะครับของราคาผู้บริโภคนะครับยังสูงอยู่นะครับซึ่งอัตราเงินเฟ้อพื้นฐานนะครับตอนนี้อยู่ที่ 4% นะครับเพราะฉะนั้นนะครับในวันนี้ในวันพุธที่ 13 กรกฎาคมครับคณะกรรมการนะครับบรรลุข้อตกลงเป็นฉันทามติเลยนะครับให้เพิ่มนะครับ OCR นะครับหรือ Official Cash Rate นะครับเพิ่มเป็น 2.5% นั่นเองนะครับนี่ก็เป็นสรุปนะสรุปการประชุมนะครับของธนาคารกลางนิวซีแลนด์เมื่อเช้านี้นะครับทีนี้ครับนะ ถัดมาครับที่เราจะต้องติดตามเพิ่มเติมนะตอนบ่ายโมงนะครับเป็น GDP รายเดือนนะครับของสหราชอาณาจักรนะครับ เป็นการรายงานนะครับFinal CPI นะครับหรือการวัดนะอัตราดอกเบี้ยนะครับเอ้ยไม่ใช่การวัดนะอัตราเงินเฟ้อไม่ใช่อัตราดอกเบี้ยนะครับการวัดอัตราเงินเฟ้อนะเทียบรายเดือนของเยอรมันนะครับมีของฝรั่งเศสด้วยนะครับตอนบ่ายโมง 45นะครับแล้วก็สุดท้ายครับที่เราจะต้องจับตามองครับคือตั้งแต่ทุ่มครึ่งเป็นต้นไปนะครับ CPI นะครับหรือว่าข่าวนะที่ซึ่งเป็นตัววัดอัตราเงินเฟ้อเทียบรายเดือนนะทั้งตัว CPI และตัว Core CPI นะครับของอเมริกานะครับ ในรายงานเนี่ยออกมาว่าน่าคาดการณ์ออกมาว่าเพิ่มขึ้นนะจาก 1% เป็น 1.1% นะครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็น Core CPI นะครับ Core CPI คือตัดนะพวก สินค้าที่มีความผันผวนสูง อย่างเช่นอาหารแล้วก็พลังงานออกไปนะครับ มองว่าถูกคาดการณ์ว่าน่าจะลดลงนะครับนะทีนี้นะครับเรา เรามองข้ามช็อตไปอีกช็อตหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นเทียบรายเดือนคือผลจากการรายงานเดือนที่แล้วใช่ไหมครับแต่เดือนนี้นะครับเราสังเกตว่าราคาน้ำมันเนี่ยมีการปรับตัวลดลงแล้วเดี๋ยวผมจะเล่าต่อให้ฟังเนาะเพราะฉะนั้นนะครับ CPI นะครับที่จะประกาศในเดือนหน้านะครับอาจจะส่งผลมากกว่า CPI ที่จะประกาศในเดือนนี้นั่นเองนะครับเนื่องจากว่า สินค้าโภคภัณฑ์ทั้งหลายนะครับเริ่มปรับตัวลดลงแล้วนั่นเองนะครับนะ แล้วก็ตอน 3 ทุ่มนะครับมีการประกาศนโยบายทางการเงินของแคนาดานะครับซึ่งนะคาดการณ์ว่าน่าจะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยเหมือนกันนะครับถึง 0.75% หรือว่า 75 basis point นะครับอันนี้ก็ต้องรอติดตามครับทีนี้เรามาดูฝั่งของน้ำมันกันบ้างนะครับนะน้ำมันนะครับ ตอนนี้นะครับราคาณตอนนี้นะครับลดลงไปต่ำกว่า100เหรียญเรียบร้อยแล้วสำหรับ WTI หรือ West Texas Intermediate นะครับล่าสุดนะที่ทางรอยเตอร์นะฮะที่ทางรอยเตอร์ประกาศออกมาก็คือ 95.12 นะครับดอลลาร์ต่อบาร์เรลนะครับที่นี่ถือเป็นราคาที่ต่ำสุดในรอบ3เดือนเลยนะครับเกิดขึ้นเมื่อวานนี้นะครับนักลงทุนนะครับ ทำการ short sell แล้วทำการ short sell แล้วปิด position ของตัวเองที่ทำการ long ขึ้นมานะเนื่องจากว่ากลัวความผันผวนนะครับกังวลนะครับว่าการปรับอัตราดอกเบี้ยนะครับ เพื่อที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจตกต่ำนะครับนะมันจะกระทบกับ supply ของน้ำมันนะครับทำให้ราคาน้ำมันตอนนี้ลดลงมากว่า 7% แล้วเรียบร้อยนะครับ นะแล้วก็อย่างที่บอกครับสต็อกน้ำมันดิบของอเมริกาครับเพิ่มขึ้น 4.8 ล้านบาร์เรลนะครับนะรายงานจาก API เมื่อวันอังคารที่ผ่านมานะครับ นะอันนี้ก็เป็นรายงานนะอันนี้ก็เป็นรายงานจากทางรอยเตอร์นะเกี่ยวกับเรื่องของน้ำมันนะครับต่อมาครับนะเป็นของรอยเตอร์เหมือนกันนะครับเป็น preview นะฮะ US CPI นะครับ ตรงนี้นะครับเมื่อกี้เราดูแล้วนะครับว่า มีคาดการณ์ว่าตัว CPI น่าจะเพิ่มขึ้นครับแต่ว่าในข่าวนี้ครับเขาบอกเพิ่มเติมครับว่ามัน มีสินค้านะครับบางประเภทที่เริ่มปรับตัวลดลงแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นน้ำมันนะครับสินค้าการเกษตรนะครับแล้วก็พวกโลหะแล้วก็เหล็กนะครับราคาปรับตัวลดลงมาแล้วนะครับโดยเฉพาะน้ำมัน 7% ใช่ไหมครับสินค้านะที่เป็นสินค้า พวกโลหะนะครับตอนนี้ปรับตัวลดลงมา 15.6% แล้วในเดือนมิถุนายนที่ผ่านมานะครับเพราะฉะนั้นนะครับเราอาจจะไม่เห็นนะเราอาจจะไม่เห็น ประชาชนของอเมริกานะครับเร่งที่จะใช้จ่ายเงินขึ้นมากนักนะครับหมายถึงว่า ราคานะครับมันจะไม่ได้เพิ่มขึ้นเยอะจนกระทบต่อการใช้จ่ายของประชาชนชาวอเมริกามากนักนะครับอันนี้ก็เป็น preview นะครับ CPI ของที่กำลังจะประกาศใน ค่ำคืนนี้นะครับแล้วก็สุดท้ายครับปิดด้วย ข่าวของจีนนะครับจีนตอนนี้นะครับเมื่อวันที่ 11 ที่ผ่านมานะครับ มีข่าวว่าที่มณฑลเหอหนานนะครับ ไม่ประชาชนนะครับไม่สามารถที่จะถอนเงินได้นะครับถูกระงับการฝากถอนนะครับในธนาคารท้องถิ่น 4 แห่งด้วยกันนะครับเมื่อเดือนเมษายนนะครับซึ่งมูลค่าที่ถูกระงับครับมันมีมูลค่าถึง 39,000 ล้านหยวนนะหรือว่าประมาณ 210,000 ล้านบาทด้วยกันนะครับทีนี้ครับ เขาจะใช้มาตรการในการจ่ายเงินล่วงหน้าครับคือจะไม่ให้ถอนเงินทั้งหมดครับแต่ว่าจะค่อยๆทยอยนะครับให้เงินมานะครับโดยที่เงินฝากไม่เกิน 50,000 หยวนนะครับ จะได้รับก่อนแต่ถ้าเกิดว่าคนที่มีเงินฝากนะที่ธนาคารเดียวกันนะครับเกิน 50,000 หยวนขึ้นไปครับก็จะได้รับเป็นลำดับถัดมานะครับไม่สามารถที่จะเอาเงินออกไปทั้งหมดนะนี่ก็สร้างความ ไม่พอใจให้กับประชาชนในมณฑลเหอหนานนะครับจนเกิดการประท้วงอย่างที่เห็นนะครับแล้วก็มีการปะทะกันของ ตำรวจนอกเครื่องแบบนะครับแล้วก็คนที่ประท้วงอยู่ด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นข่าวนะทั้งหมดที่ผมหามาในวันนี้นะครับวันนี้นะติดตามชม ตอนทุ่มครึ่งโดยประมาณนะน่าจะมีความผันผวนให้เห็นนะครับก็สำหรับการสรุปข่าวนะครับจาก ATFX ครับฝากไว้ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวพบกันใหม่วันพรุ่งนี้ครับผมวันนี้ต้องลาไปก่อนครับสวัสดีครับ